สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานโครงเหล็กผสมอลูมิเนียมลายไม้ ตัวนี้เรามาทำเป็นงานระแนงบังตานะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสามชั้น แต่ลูกค้าต้องการเพิ่มมิติให้กับบ้าน ด้วยการเลือกโครงเหล็กอลูมิเนียมลายไม้นะคะ มาทำเป็นแนวตั้งอย่างนี้เพื่อเพิ่มแบบความสวยงามให้กับชั้นสองของบ้านเขานะคะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ นอกจากความสวยงามแล้ว ความมีมิติแล้ว ลูกค้าก็ยังมั่นใจกับการใช้งานในอนาคตได้อีก เพราะว่าเราเพิ่มประตูเปิดปิด service แบบนี้เพื่อฉุกเฉินไฟไหม้เราปีนออกทางนี้ได้นะคะ ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เกิดขึ้นหรอกค่ะ อุปกรณ์ล็อกหน้าตาแบบนี้นะคะ เหมือนในรูปเลย เราจะเปิดผลักไปแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถเอากุญแจมาล็อกได้นะคะ นี่จะเปิดไฟได้โฟโฟแบบนี้นะคะ เปิดปิดได้แบบนี้ลูกค้าสามารถเอากุญแจมาล็อกได้เลยนะคะ เราก็ล็อกไปแบบนี้ นอกจากงานระแนงนี้แล้วจะเพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้า ลูกค้าก็ยังมั่นใจได้ด้วยค่ะ ว่าในอนาคตถ้าเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เราไม่คาดคิด เราก็สามารถเปิดออกทางช่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่าง ขอฝากงานโครงเหล็กระแนงอลูมิเนียมลายไม้ ไว้ให้ลูกค้าท่านอื่นๆ พิจารณานะคะ สนใจสอบถามทักมาคุยกับเราได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ